ผมอยากจะให้ชมคลิปวิดีโอนี้ครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงสองทุ่มวันนี้นี่เองครับก่อนที่ผมจะคุยกับคุณพิธาครับ นี่เป็นช่วงที่ผมไปรับคุณพิธาออกมาจากข้างๆเวทีดีเบตที่จบลงของช่องสามนี่เองนะครับ นั่งรถกอล์ฟเพื่อที่จะฝ่าฝูงชนนะครับเข้ามาในห้างพารากอนครับ รับจากลานพาร์คพารากอนเข้ามาในห้างสยามพารากอน เพื่อที่จะไปคุยกันอีกช่องหนึ่งนะครับที่อีกห้องหนึ่ง ก็ปรากฏว่าระหว่างทาง มีแฟนๆทั้งของคุณพิธาของก้าวไกลยังคงเข้ามารอรับเสียงกรี๊ดดังตลอดสองข้างทาง ยังกับ ดาราเกาหลีนักร้องซูเปอร์สตาร์ทีเดียวนะครับ ครับต้องใช้เวลาฝ่าฝูงชนพอสมควรก่อนที่คุณพิธาจะนั่งคุยกับผมนะครับผมถามหลายเรื่อง ทั้งเสียงกรี๊ดที่ได้ยินจะแปลเป็นคะแนนในวันเลือกตั้งหรือไม่ ทำไมพรรคถึงเผชิญกับวิบากกรรมไม่สิ้นสุดและการเตรียมพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง ติดตามได้เลยครับ คุณพิธาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิติ
โอ้กว่าเราจะเข้ามาในห้องนี้ได้
อ๋อครับ
มันเรียกได้เป็นปรากฏการณ์ได้ไหมแบบนี้
ก็ผมคิดว่าเป็นการตอบรับของพี่น้องประชาชนนะครับที่มีอยู่จริงนะบางคนก็จะชอบคิดว่าเป็นคะแนนนายกโซเชียลหรือเปล่า
ครับ อ่า
ครับแต่ผมก็คิดว่าความต้องการในการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีมากกว่าในโซเชียลมีเดียแล้วก็ทุกที่ที่เราไปปรากฏตัวไม่ใช่จะเป็นเฉพาะผมอย่างเดียวแต่ก็คือเป็นของพรรคก้าวไกลไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนมาการต้อนรับอย่างนี้อยู่เสมอ
ครับ
แล้วก็เป็นการต้อนรับที่ไม่ได้เป็นการต้อนรับผิวเผินแค่ถ่ายรูปเฉยๆแต่ละคนเนี่ยก็เอาความฝันมาฝากเอาจดหมายมาฝากว่าขอให้แก้ไขปัญหาเรื่องอะไรบ้างปัญหาเรื่องสาธารณสุขปัญหาเรื่องเหมืองปัญหาเรื่องสุขภาพจิตปัญหาเรื่องสวัสดิการสัตว์ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกดีใจแล้วก็เติมพลังว่ามันก็ไม่ใช่แค่มาเจอกันเหมือนกับปราศรัยธรรมดา
อ่าไม่ คือ คือไม่ใช่เป็นการมากรีดเหมือนมากรีด
ไม่เลยครับไม่เลย
เขามาพร้อมปัญหาด้วยเอาข้อเสนอมาด้วย
เข้ามาเพราะปัญหาด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการปรากฏตัวแต่ละครั้งเนี่ยก็เหมือนกับการสื่อสารของพี่น้องประชาชนหลายอย่างเราทำนโยบายไปเนี่ยเขาถามกลับเข้ามาถึงบอกอันนี้จริงหรือเปล่าว่าจะทำแบบนี้ยังไงแล้วก็ผมเก็บจดหมายที่พี่น้องประชาชนยัดใส่มือเวลาเดินเนี่ยเขาจับมือผมเนี่ยเขาจะเอาจดหมายยัดใส่มือของฝากเนี่ยผมก็จะเก็บเข้าแคตตาล็อกไว้ทั้งหมดเพื่อที่จะให้ให้ให้รู้ว่าอ่านจริงแล้วก็จะเอาไปทำเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายจริงเพราะว่าเขาต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่ก็ตาม
พรรควิเคราะห์ว่ายังไงทำไมกระแสความนิยมเนี่ยมันพุ่งเอาพุ่งเอายิ่งโพลหลังๆมา
ครับ
ก็ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นต่อ
อันนี้ผมก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเพื่อนๆว่าที่ผู้สมัครสสด้วยนะครับแล้วก็ทั้งอาสาสมัครหัวคะแนนธรรมชาตินะครับแล้วก็ทีมทีมจังหวัดของพรรคก้าวไกลที่ทำงานมาตลอดสี่ปี
ครับ
จนหลังๆเนี่ยพอมันเข้าใกล้ช่วงที่มันมีการดีเบตมีการประชันวิสัยทัศน์ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้โอกาส สรุปสั้นๆก็คือชัดและพร้อมครับ คือความชัดของเราแล้วก็ความพร้อมของเราในการทำงาน
อืม ประเด็นที่นักวิชาการส่วนหนึ่งเขาวิเคราะห์ก็คือว่าไอ้กระแสความนิยมแบบนี้มันจะแปลเป็นคะแนนในวันที่สิบสี่หรือเปล่าคุณพิธา
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรียกว่าเป็นกระแสแล้วถ้ามันสม่ำเสมอขนาดนี้
อืม
สม่ำเสมอในทุกพื้นที่ที่ไป
ครับ
นะครับสม่ำเสมอในทุกทุกมีเดียนะครับส สม่ำเสมอในทุกการดีเบต
ครับ
ก็จะมีคนของก้าวไกลเป็นหมดจนกระทั่งมันมันทำให้ประชาชนนอกจากจะชอบแล้วเนี่ยต้องเชื่อด้วย
แล้วด้านหนึ่งก็
คือคนจะเป็นสสได้เนี่ยให้ประชาชนชอบอย่างเดียวแต่เขาไม่เชื่อคุณเขาก็ไม่เลือกคุณ
ในขณะเดียวกัน
แต่ถ้าเกิดทั้งชอบทั้งเชื่อเนี่ยมันก็
ด้านหนึ่งคู่แข่งเขาก็หมั่นไส้เขาก็กลัวไปด้วย
อ๋อครับ ครับ
ถูกไหมครับนี่มันถึงมีเรื่องที่ก้าวไกลต้องเจออยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งคุณพิธาเอง
ครับ
จบเรื่องโน้นมาเจอเรื่องนี้จบเรื่องนี้มาเจอเรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติของนักการเมืองนะ
ครับ
คนที่จะเป็นนักการเมืองนี่ต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าเครื่องเอ็กซเรย์อยู่แล้วแล้วก็ต้องสามารถที่จะมีวุฒิภาวะความอดกลั้นพอถ้าเกิดโดนสาดโคลนหรือโดนวิชามารอะไรที่มันไม่เป็นจริงเราก็ต้องพร้อมที่จะสามารถที่จะตอบสนองแต่ก็ไม่ได้ตอบโต้ทุกเรื่องตอบสนองด้วยวุฒิภาวะแล้วก็อธิบายให้ฟังแต่ละเรื่องเป็นไรมันเป็นปกติของนักการเมืองแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนแรกแล้วก็ทั่วทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับมีหลักฐานมากพอมีทีมกฎหมายที่ไม่ประมาทสามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจแล้วก็วันที่
อ่า
สี่สิบสี่ ก็สามารถเลือกก้าวไกลได้อย่างถล่มทลายเหมือนอย่างที่
เอาหลังสุดเอาเรื่องร้อนๆหน่อยแล้วกันเรื่องหุ้นไอทีวีเพราะว่าไหนๆคุณเรืองไกรเขาไปยื่นแล้ว
ได้ ครับ ครับ
ก็น่าจะมีคำเป็นคำร้องแล้วในสุดก็จะมาถึงคุณพิธาให้ไปชี้แจงหรือแก้ต่างอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ประเด็นที่คิดว่ามันจะแก้แล้วขึ้นจริงๆเพราะคนถามมากว่าพิธารอดไหมพิธารอด
ครับก็รอดครับผมยังเชื่อว่ายังรอดอยู่ก็คือคุณในเมื่อคุณคุณเรืองไกรเนี่ย
ครับ
ได้ยื่นเข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับผมก็จะรอคำร้องจากทางกกตนะครับว่าจะต้องมีคำร้องมาว่ายังไงบ้างเราจะต้องแก้ไขยังไงบ้าง
ครับ อืม
ซึ่งในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็อาจจะประชาชนก็อาจจะเกิดความสับสนผมก็เข้าใจ
ใช่ครับ
เพราะมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มีอคติกับผมอยู่แล้ว
อ่ะ
หรือมีมีนักวิชาการที่มีอคติกับผมอยู่แล้วก็จะบอกว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันผมก็คิดว่ามีคนที่เป็นกลางๆที่ผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อน
แต่ในทางข้อ ครับ
แล้วมาอธิบายว่าอย่างนี้ยังไงก็รอดอย่างนี้ยังไงก็รอดอย่างนี้ยังไงก็รอดแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยเรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมคิดว่าที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าจะต้องไม่หลงกล
ครับ
แล้วก็ไม่สืบความยาวสาวความยืดแล้วก็ไม่เสียสมาธิในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้าย
ฮะ
คุณถ้าประชาชนมองดูก็คงจะเห็นออกว่าการที่มีการมาโจมตีผมสม่ำเสมอและมีการจะโจมตีในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายอย่างนี้มันหวังผลทางการเมืองเรียนนะแต่ในตัวของผมก็ได้อธิบายไปหลายครั้งนะครับว่าได้เตรียมตัวเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี หกหนึ่งหกสอง เลขาปปชก็ออกมาบอกแล้วได้ยื่นกฎหมายปปชไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลแล้วก็ยังสามารถที่จะมีความมั่นใจที่จะเข้าไปกาก้าวไกลทั้งสองใบได้เหมือนเดิมแน่นอนครับ
ครับ แต่ข้อเท็จจริงก็คือมันก็มีหุ้นอยู่จริงถูกไหมครับในกองมรดกอย่างที่คุณพิธาว่าเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
ซึ่งก็คงไปชี้แจงในแง่กฎหมายว่ามันเป็นยังไงแล้วสถานะของบริษัทไอทีวีปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
เป็นยังไง
ซึ่งซึ่งก็มีหลายองค์ประกอบหลายรายละเอียดนะครับซึ่งทีมกฎหมายก็ได้เตรียมไว้แล้ว
ครับ ครับ
ในเมื่อมันเข้าสู่กระบวนการแล้วผมไม่ควรที่จะไปพูดในเรื่องของรายละเอียดก็คือทีมกฎหมายก็คือบอกไว้เลยเขาพร้อมที่จะสู้กันแล้วก็ให้เข้าสู่กระบวนการไป
เพราะมันต้องต่อสู้กันในขั้นตอน
ซึ่งผมก็มั่นใจในในหลักฐานที่ผมมีแล้วก็สิ่งที่ได้เตรียมตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล